ใครลืมแบบนี้บ้าง ให้เสียงโดย เอ ไอ ไร้อารมณ์ ปิดบ้านลืมกุญแจรถ ไปหยิบกุญแจรถลืมกุญแจบ้าน
อ้าว
ล้วงกระเป๋าหามือถือ สิ่งที่ได้คือรีโมทแอร์
ยายโก
ออกจากบ้านทีไร ลืมปิดไฟทุกที
ประจำ
เดินหาของทั่วบ้าน นึกตั้งนานว่าหาอะไร
นอนน้อยแหละ
ตายแล้วลืมแว่นตา เพื่อนบอกว่าอยู่ที่หน้ามึง
สภาพ
คิดไว้ว่าจะซื้ออะไร เดินเข้าร้านไปลืมของที่คิด
เฮ้อ
เพื่อนฝากซื้อของได้ครบ แต่ค้นพบว่าลืมของตัวเอง
เซ็งเป็ด
ไม่อยากขายหน้าว่าเก๋าเจ้ง เลยถ่ายรูปรถตัวเองตอนจอดห้าง
กันเหนียว
ลืมมันทุกสิ่ง แต่ความจริงไม่ลืมเธอ
แหวะ
เมื่อกี้พูดอะไร
ฮะ
คลิปดีมีฮา